ขณะนี้คือกลายเป็นว่า นักลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยเขาเชื่อว่ามาตรการของทรัมป์เนี่ยเข้าท่า คือกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยแล้วก็ลดขาดดุลงบประมาณได้และรวมทั้งก็มีไอ้โดชทางอีลอน มัสก์เนี่ยนะที่ออกมาแล้วก็มาเที่ยวไล่ขันชะเนาะนะฮะเพื่อที่จะให้การทำงานของภาคราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ในส่วนนี้ เลยทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันโน้มลดลง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ราคาทองคำมันสูงขึ้น แนวโน้มมันอยู่ที่ไอ้ตัวตลาดหุ้นว่าโดยรวมเนี่ยมันจะยืนประคองตัวเองเนี่ย ในสภาวะที่มันมีการขึ้นภาษีแบบเต็มที่แบบ แบบใหญ่โตอย่างเงี้ยนะได้นานแค่ไหน สมมตินะสมมติว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่า เอาไม่อยู่กำไรของบริษัทที่ไม่ใช่เจ็ดนางฟ้าร่วงแถมบังเอิญ ในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าปรากฏว่ามีการประเมินกันใหม่แล้วบอกโอ้ยไอ้การใช้ชิปอะไรต่างๆเนี่ยการสร้าง Data Center มันไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าเดิมแล้วอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ราคาของเจ็ดนางฟ้าก็ร่วงด้วยเลยเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเฟดกลับไปทำ คิว อี อีกเนี่ยแน่นอนดอลลาร์ก็จะอ่อนค่า ทองคำ Bitcoin อะไรพวกนี้ก็มีแนวโน้มจะจะสูงขึ้น
ภาพหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะสะท้อนความเสี่ยงสิ่งที่เป็นความกังวลใจในมิติทั้งภูมิเศรษฐศาสตร์สงครามการค้าแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงนะคะว่าจุดเดือดสองจุดนี้มันก็ยังมีสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจก็คือเราเห็นราคาทองขึ้นมาทำ all time high อย่างต่อเนื่องเลยนะคะปีนี้ เราอาจจะเห็นการ correction หรือว่าการปรับฐานช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะคะแต่ว่าล่าสุดทองก็กลับขึ้นมาอีกแล้วนะคะสัญญาณจากตลาดทองคำเนี่ยในมุมของอาจารย์พอจะบ่งชี้สิ่งที่เป็นความกังวลใจของตลาดได้หรือเปล่าคะเราเห็นการขึ้นของทองคำเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะจริงๆขึ้นมากกว่าฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกาแล้วก็แอสเซทอื่นในโลกสำหรับปีนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เดายากนะเพราะผมเองไม่ได้เป็นคนชำนาญตลาดทองคำนะแต่ว่าเราจะสังเกตดูเวลานี้เนี่ย ตลาดพันธบัตรของสหรัฐเนี่ย ถ้าเราดูดอกเบี้ยสิบปีเนี่ยเดิมมันขึ้นไปเนี่ยทำท่าจะเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนี่เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเอาตอนนี้ถอยลงมาถอยลงมาตอนนี้ เตี้ยลงมาจะจะเป็นสี่ต้นๆเท่านั้นเอง ขณะนี้คือกลายเป็นว่า นักลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยเขาเชื่อว่ามาตรการของทรัมป์เนี่ย เข้าท่า คือกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยนะฮะแล้วก็เอามาแล้วก็ลดขาดดุลงบประมาณได้ มันก็จะเรียกว่าใช้เวลาหน่อยแต่มันจะค่อยๆที่จะปรับตัว ลดการขาดดุลการคลังเนี่ยลงไปได้ แล้วรวมทั้งก็มีไอ้โดชนี่ไง ไอ้ทางอีลอน มัสก์เนี่ยนะที่ออกมาแล้วก็มาเที่ยวไล่ ไขไขไขขันชะเนาะนะฮะเพื่อที่จะให้การทำงานของ
ค่ะ
ภาคราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนนี้ เลยทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมัน โน้มลดลงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ราคาทองคำมันสูงขึ้นก็ได้แต่ใน มองไปข้างหน้าเนี่ยนะมันอยู่ที่ที่ผมมองนะคือผมคิดว่า แนวโน้มมันอยู่ที่ไอ้ตัวตลาดหุ้นนะว่าว่าโดยรวมเนี่ย มันจะยืนยืนประคองตัวเองเนี่ย ในสภาวะที่มันมีการขึ้นภาษีแบบเต็มที่แบบ แบบใหญ่โตอย่างเงี้ยนะได้นานแค่ไหน ถ้าสมมตินะสมมติว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่าเอาไม่อยู่ นะ กำไรของบริษัท
ค่ะ
ไม่ ที่ไม่ใช่เจ็ดนางฟ้าร่วง แถมบังเอิญ ในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าปรากฏว่ามีการประเมินกันใหม่แล้วบอกโอ้ยไอ้ไอ้การใช้ชิปอะไรต่างๆเนี่ยการสร้าง Data Center มันไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าเดิมแล้วอย่างเงี้ยนะ ไอ้ราคาของเจ็ดนางฟ้าก็ร่วงด้วยเลยเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะ มันมันจะทำให้ไอ้ไอ้เรื่องของระบบการระบบสถาบันการเงินในสหรัฐเนี่ยรวนพอควรเพราะว่าตอนนี้ มันมีความเสี่ยงถ้าเราดูนะฮะ คนเนี่ยกำลังซื้อเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยนะเรียกว่าฝืดเคืองแล้วก็ไปใช้วิธีรูดการ์ดรูดการ์ดเครดิต แล้วยอดยอดยอดไอ้หนี้บัตรเครดิตเนี่ยพุ่งขึ้นไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่พุ่งอย่างเดียวนะไอ้ตัว delinquency คือหนี้ที่ค้างดอกเบี้ยพุ่งตามเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ก็ก็เป็นการส่อส่อปัญหาประการหนึ่งอีกประการหนึ่งเนี่ย มันมีหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะที่ โดยเฉพาะยิ่งพวก ไอ้ไอ้ office building ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยหนี้เนี่ยมันกำลังจะครบกำหนดเนี่ยแล้วจะต้องมีการมีการต่ออายุเนี่ยนะแต่ไอ้ไอ้จำนวน คนที่เข้ามาเช่าเนี่ยมันลดลงไปกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมันจะทำให้การประคองตัวเนี่ย ผ่านไอ้วิกฤตหนี้นะฮะ ไปได้เนี่ยมัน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 จะต้อง มันจะต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะฉะนั้นนี่เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยความเสี่ยงหลายอย่างเนี่ยนะซึ่งซ่อนอยู่แล้วก็
อืม
พร้อมที่จะโผล่ขึ้นมา ถ้ามันเกิด เรียกว่านัดกันโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะพร้อมๆกันเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอีกอันก็คือในเรื่องของไอ้ตัว ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเยน carry trade นะเวลานี้สังเกตดูเยนค่อยๆแข็งขึ้นมาเรื่อยนิดๆนะแล้วดอกเบี้ยพันธบัตรเยนก็ค่อยๆไต่สูงขึ้นนะมันก็กลายเป็นว่าไอ้คนเนี่ยที่เดิมเนี่ย กู้เยนเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไป ลงทุนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโอ้ตอนนี้มันผลตอบแทนมันได้มันได้มากกว่า ของญี่ปุ่นไม่พอแล้วมั้งอย่างนี้แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยไอ้พวกที่กู้เยนเนี่ยแล้วเอาไปซื้อหุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยนะ แล้วเกิดราคาลงอ้าวตอนนี้ไอ้การ carry trade มันก็จะต้องหยุดเนี่ยตรงเนี้ยหลายๆปัจจัยเนี่ยมันประกอบแล้วถ้าเกิดมันปะทุออกมาพร้อมกันเนี่ย แล้วทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันทรุดลงอย่างอย่างอย่างแรงเนี่ยนะผมเดานะอันนี้อันนี้เป็นความเดาส่วนตัวเนี่ยว่ามันอาจจะไม่ใช่ปีนี้นะอาจจะเป็นปีหน้าเลยซ้ำเนี่ยนะแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยนะโอ้โหเฟดก็จะไม่รู้ละกลับไป คิว อี ใหม่ เพื่อที่จะ อุ้มตลาดเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ โอ้ ถ้ากลับไปทำ คิว อี เพื่อที่จะต้องอุ้มตลาดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไปกระทบกับเรื่องของระดับของเงินดอลลาร์ด้วยหรือเปล่าคะ จากปัจจุบันที่เราก็เห็นอยู่แล้วว่ากระแส ดีดอลลาร์หรือว่าดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยมันมานะคะ ยิ่งพริ้นเงิน ยิ่งพิมพ์เงิน ไม่กระทบกับความอ่อนค่าของดอลลาร์หนักเลยเหรอคะอาจารย์ในอนาคต
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเฟดกลับไปทำ คิว อี อีกเนี่ยแน่นอนดอลลาร์ก็จะอ่อนค่า ทองคำ Bitcoin อะไรพวกนี้ก็มีแนวโน้มจะจะจะสูงขึ้น
ค่ะ อย่างหนึ่งของฝั่งตลาดทองคำนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นหลายประเด็นที่ถูกพูดถึง แล้วก็มีมิติที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เกรงว่า ทองจะถูกเก็บภาษีนะคะ ก็เลยมีกระแสเรื่องของการซื้อทองจากตลาดอื่น แล้วก็กลับเข้าไปที่อเมริกา ขณะเดียวกันก็มีข่าวนะคะ ที่คุณอีลอน มัสก์ด้วยความต้องการที่จะเข้าไป ตรวจสอบสินทรัพย์ทุกอย่างของฝั่งอเมริกานี่แหละนะคะ ก็มีไอเดียเรื่องของการไปตรวจคลังทองคำที่ Fort Knox นะคะซึ่งก็มีแนวคิดต่อว่า เอ หรือว่าต้องมีการตรวจทองคำเพื่อที่อยากจะมีการ เอ่อ revaluation ทองคำนะคะ เพื่อให้มูลค่าของทองคำในบัญชีเนี่ยมันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตามเปอร์เซ็นต์เท่าที่ข่าวเขาบอกนะคะ ก็อาจจะทำให้มีเม็ดเงินขึ้นมามหาศาลเลยหลายสิบเท่านะคะ คือส่วนนี้เนี่ยที่เป็น asset ซึ่งโตขึ้นมา ก็ทำให้อเมริกาเขาอาจจะไปออกพันธบัตรไปก่อหนี้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็มองกันไปเป็นระลอก มองกันไปเป็นลูกโซ่เลยกับเป็นเรื่องของทองคำนะคะ อาจารย์ธีรชัย เอ่อ มีความเห็นอย่างไรบ้างคะ คือถ้าถึงขั้นจะมีการออดิตทองคำที่เป็นสินทรัพย์ที่เป็นทุนสำรองของประเทศอเมริกา อนาคตอาจจะต้องมีการปรับมูลค่า แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถกู้หนี้ได้เพิ่มในอนาคต
ในการ audit ทองคำเนี่ยนะผมคิดว่าคงไม่เจออะไรเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าผมไม่เชื่อเลยว่ามีการเอามั่วเอาทองคำเนี่ยนะออกไป ใช้อย่างอื่นมีการขโมยกันออกไปจาก Fort Knox ได้นะ แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เขาเตรียมจะทำการตีราคาทองคำใหม่เนี่ยคืองี้ครับ สมัยแรกๆเลยเนี่ยที่ มีการยึดทองคำเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตีราคาทองคำเนี่ยนะที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในเป็นของรัฐบาลเนี่ย สหรัฐเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตีราคาสามสิบห้าดอลลาร์นะ นี่พอหลังจากนั้นเนี่ย เขามีการตีราคาใหม่ ราคาเนี่ยตีใหม่เนี่ยมันบวกเข้าไปอีกเจ็ดตอนนี้ราคาของในราคาต้นทุนเนี่ยของทาง
สี่สิบสอง
รัฐบาล
ค่ะ
สหรัฐคือสี่สิบสอง เจ็ดเนี่ยนะฮะที่ตีราคาใหม่เนี่ยกติกาเนี่ยนะที่เขียนไว้เนี่ยสำหรับเฟดคือว่าไอ้เฟดเนี่ยนะฮะคือไอ้ทองคำเนี่ยตัวทองคำจริงๆเนี่ยเป็นของเป็นของกระทรวงการคลังและเก็บอยู่ที่ Fort Knox แต่เฟดเนี่ยถือเขาเรียก certificate นะเป็นใบเป็นใบใบ certificate ไอ้เนี่ยนะฮะ พอเวลาตีราคาขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลกระทรวงการคลังมีสิทธิ์บอก ไอ้เฟดบอก ฉันจะตีราคาเป็นราคาเท่านี้ ก็คือตอนแรกเนี่ยจากสามสิบห้าขึ้นมาเป็นสี่สิบสองเนี่ยแล้วพอตีแล้วเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ยที่ เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เฟดก็คือต้องพิมพ์เงินออกมาแล้วเอาเงินนี้ใส่เข้าไปในบัญชีให้กับทางกระทรวงการคลัง กระทรวงคลังเนี่ยก็จะเอาไอ้เงินตรงนี้เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ เอาไปชดเชยการ ขาดดุลงบประมาณอะไรกันแต่ว่ามันเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมา มันมีผลเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะที่ที่มีคนวิเคราะห์ว่าเขาอาจจะใช้เป็นช่อง
อืม
ในการที่จะตีราคา แล้วก็เอาบีบบังคับเนี่ยให้ให้เฟดเนี่ยพิมพ์เงินออกมาแล้วรัฐบาลเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็จะเอาเงินอันนี้ไปซื้อพวกคริปโต ถ้าจะทำก็ทำได้แบบนี้ นะเพราะว่าถ้าซื้อคริปโตเนี่ยโดยใช้เงินจากงบประมาณเงินงบประมาณไม่พอ ซื้อคริปโตเนี่ยโดยการออกพันธบัตรและกู้เนี่ยเพื่อจะมาซื้อคริปโตเนี่ยการเมืองเขาก็ไม่รับ แต่ถ้าเกิดจากการตีราคาทองคำเนี่ยแล้วจะไปซื้อคริปโตเนี่ยอาจจะพอได้นะ แต่ทั้งหมดนี้นะเวลาเนี่ยมันยังต้องดูก่อนว่ากระบวนการในการทำงานจะเป็นยังไงแต่ผมเดาว่าเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่า ไอ้ตัวรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ค่ะ
พอทรัมป์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้แกออกแกพูดเลยบอกว่า เขาต้องการจะใช้คำว่า monetize ทรัพย์สินเนี่ยของรัฐบาลก็หมายถึงว่าแปลแปลงทรัพย์สินให้มันเป็นเงินนะแต่ว่าบังเอิญไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่มันไม่ถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญหรอก ก็ก็
ค่ะ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเลขที่จะเอาไปใช้ทำอะไรต่างๆได้มากมายแล้วนอกจากนี้ต้องอย่าลืมว่าทำแบบนี้เนี่ยนะสมมติเกิดเอาไปซื้อคริปโตจริงราคาคริปโตขึ้นเนี่ยแต่ราคาดอลลาร์ยิ่งลงใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคือถ้าใช้วิศวกรรมทางการเงินแบบนี้นะคะ คือถ้ามีการตีราคาทองคำใหม่ revaluation นะคะ แล้วก็เอา valuation นั้นไปก่อหนี้เพิ่มเติมนะคะ คือจะเป็นการทำ คิว อี ในเวอร์ชันทองคำเองก็ตามนะคะ อาจารย์ ในทางการคลังเนี่ย มัน มันมีความเสี่ยงไหมคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสมมติถ้าเกิดเอาตีราคาขึ้นมานะแล้วก็มีการพิมพ์เงินนะแล้วเอาเงินอันนี้ไปซื้อ
อืม
คริปโตมันขึ้นอยู่ว่าใครเนี่ยเป็นเป็นคนขายคริปโตให้กับทางรัฐบาล ถ้าเกิดคนขายคริปโตเป็นคนอเมริกันนะ อันนี้มันก็จะได้มันก็เท่ากับว่าเป็นการอัดฉีดนโยบายการเงินนโยบายการคลังเนี่ยนะ
อา
เข้าไปก็โดยการพิมพ์เงินเนี่ยนะพิมพ์เงินแหละแล้วแล้วรัฐบาลก็เอาไปให้กับคนคนอเมริกันเนี่ยมันก็จะต้องมีการใช้จ่ายนี่อันนี้มันก็จะเกิดการการใช้จ่ายภายในเศรษฐกิจมันก็เหมือนกับเป็นการพิมพ์เงินเพื่อจะดันเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ว่าถ้าเป็นคริปโตเนี่ยนะ เราก็ต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้วการ ถือครองคริปโตเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถ้าหากว่าในส่วนที่คนขายคริปโตให้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นคนอเมริกันเนี่ยนะมันก็คือเงินมันก็รัฐบาลพิมพ์แล้วก็มันก็กระจายออกไปประเทศโน้นประเทศนี้แต่มันก็จะทำให้คึกคักตลาดคริปโตคึกคักขึ้น